สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วกิติกวินซึ่งรอบนี้ผมจะมาทดลองครับ ทดลองอะไรอีกกันเหรอ ผสมไงครับ ใช่ผสม แล้วมีสะมีสิ่งวัตถุดิบ โอเคมาเลย ได้ประมาณนี้ใช่ไหมโอเคนะ ถ้าผสมอีกก็ได้ลาวา นี่ผสมไม่ได้ และน้ำผสมด้วยควัน ถ้าผสมนี่ไปอีกล่ะก็จะไม่ได้อะไรเลย ถ้าผสมน้ำมันก็จะเหมือนกัน โอ้เออ แต่ถ้าผสมสิ่งนี้ไปล่ะ ก็ไม่ได้ โอ้ย อันนี้ก็ได้เป็นหมอกนะ พอหมอกเสร็จแล้วจะเอาไงต่อ อันนี้ได้เป็นควันนะครับ ควันไฟ แล้วสรุปไอ้นี่มันจะมีค่าอะไรต่อไหม เออ เอา เอามาให้หมดเลย แมวมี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 พอได้ประมาณนี้ใช่ไหมก็เสกต่อเลยครับ ผมจำสูตรนี้ได้ แต่ต้องเอาพวกนี้ออกไปห่างๆนิดนึง เพราะตอนนี้มีสูตรใหม่เข้ามา มีไฟใช่ไหมก็ได้ลมร้อน แต่ถ้าบวกกับน้ำมันก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปคือ นี่ผสมกับสิ่งนี้อ่ะเพราะถ้าจะได้แบบนี้ ก็ผสมไปอีกทีก็จะได้ทอร์นาโดครับ ทอร์นาโดแบบกลับหัว ต่อไปก็ มีไหมผสมกับอะไรไม่ได้เลยฮะพอได้ลมร้อนอันนี้น่าจะใช่นะ มันก็เหมือนกัน เพราะนั้นก็เปิดเลยแมปต่อไปถ้าผมผสมมันก็จะได้ไวรัส ไวรัส พอไวรัสผสมนี่สิ่งนี้ก็ได้โควิด ผสมพวกนี้ อ่ะ พอผสมกับลาวาก็ได้ภูเขาไฟ โอ้โห ล้ำเลิศจริงๆ คนทำ คนผสมนี่คือล้ำเลิศจริงๆอ่ะ แต่คนสร้างก็ล้ำเลิศไม่แพ้กันเว้ย ผสมกับอะไรไม่ได้เลย ถ้าผสมกับไฟจะเป็นอะไร มันก็ผสมไม่ได้อ๋อ เพิ่งรู้ อ๋ออ๋ออ๋อมันคือ มันคือควัน โอเค เข้าใจได้นะ เออ อยากรู้ว่ามันผสมยังไงให้มันได้ขนาดนี้ โอ้โห และ อู้หมอก โอ้โห ใช้ได้เลยเกมนี้ ใช่ครับ เกมนี้ใช้ได้ ต่อไปก็ได้เมฆฝน มันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว เฮ้ย มัน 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 มันไม่ใช่แล้ว มันคืออะไร มันคือโควิดงั้นเหรอ เฮ้ย โควิด หรือว่า เฮ้ย โควิดน้ำมาเน็ต ได้โควิด ต่อไปก็ผสมกับอะไรสักอย่าง ผสมกับอะไรก็ไม่ได้เลย ผสมกับสิ่งนี้ได้ภูเขาไฟ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วอันนี้ผสมกับอะไร ถึงมันจะได้ โควิดกันแน่ มันต้องผสมอะไรถึงจะได้โควิด เออ คนคิดนี่มันล้ำเลิศจริงๆ กว่าจะคิดได้แต่ละทีเนี่ย มันมันผสมอะไรได้ไหม หืม มันผสมได้อะไรไหมโควิดจำสูตรผสมไม่ได้เลยโว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ทุกคน ผมได้เกาะ เฮ้ย ได้เกาะแล้วจะเอาไงต่อทีนี้ คือแบบมันรกมากอะบอกเลยมันรกจริง เฮ้ย ต่อไปได้ทรายครับ อืม ล้ำเลิศ พอล้ำเลิศเสร็จก็ล้ำเลิศอีกทีเรื่อยๆจนกว่าจะล้ำเลิศได้ พอได้ทรายมันก็บ้าชิปเป้งเลย อู้ กระจก กระจกไหมครับ แค่นั้น ต่อไปก็ได้ไฟนะ อืม แล้วสรุปโควิดจำสูตรผสมไม่ได้แล้ว แล้วมีอะไรได้ไหมที่มันจะผสมกันได้อีกอะเฮ้ย ไม่มีอะไรผสมกันได้อีกแล้ว ท่านั้นก็ ออก อืม เอ็ดโอ้ตืด ตึงตึง นิ่งนิ่งนิ่งนี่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 ไอ้น้องมาชังบึมดึงเปรียบแค่นี้แหละ อืมมีอะไรที่ผสมกันได้อีกบ้างนี่ เอิมเอิมเอิมผสมอะไรไม่ได้เลย ฮะ มันผสมอะไรได้ถามจริง เฮ้ย มันไม่ได้โควิดเหรอ พวกเราต้องการโควิดแต่มันล้ำเลิศจริงๆนะครับทุกคน